ในมือข้างหนึ่ง นิ้วทั้งห้าใช้ชีวิตร่วมกันอย่างปกติ แต่มีอยู่วันหนึ่ง นิ้วโป้งเริ่มอวดดี นิ้วโป้ง เชิดหน้า ฉันแข็งแรงที่สุด ฉันจับสิ่งของได้ ถ้าไม่มีฉัน พวกนายก็ทำอะไรไม่ได้หรอก นิ้วชี้ แต่พวกเราก็ช่วยนายหยิบจับของนะ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยพยักหน้าเห็นด้วย นิ้วโป้งหัวเราะ พวกนายไม่สำคัญเท่าฉันหรอก นิ้วทั้งสี่โกรธจึงตัดสินใจไม่ช่วยนิ้วโป้งอีกต่อไป เมื่อนิ้วโป้งพยายามหยิบแก้วน้ำ แต่มือไม่ทำงานเพราะไม่มีสี่นิ้วช่วยจับ นิ้วโป้งพยายามผูกเชือกรองเท้า แต่ทำไม่ได้ นิ้วโป้งพยายามถือปากกาเขียนหนังสือ แต่ล้มเหลว นิ้วโป้งเริ่มตระหนักว่าฉันเก่งแค่ไหน ถ้าไม่มีพวกเขา ฉันก็ทำอะไรไม่ได้เลย นิ้วโป้งถอนหายใจก่อนพูดอย่างสำนึกผิด พวกนาย ฉันขอโทษนะ ฉันอวดดีเกินไปจริงๆ นิ้วชี้ เห็นไหมล่ะ เราต้องทำงานร่วมกัน นิ้วทั้งสี่จับมือหรือจับกันเอง กับนิ้วโป้งอีกครั้ง สุดท้าย นิ้วทั้งห้ากลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้ง นิ้วโป้งจับมือกับสี่นิ้ว และสามารถหยิบจับเขียนหนังสือ และทำทุกอย่างได้อีกครั้ง นิ้วโป้งยิ้ม พวกนายไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วย พวกนายเป็นเพื่อนของฉันต่างหาก บทสรุปความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัวคนเดียว แต่อยู่ที่การทำงานร่วมกัน